สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่เกม rok นะวันนี้ <coughs> สักครู่นะ โอเค วันนี้ครับผมเจอกิจกรรมหนึ่ง ซึ่งผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ ก็คือนี่เลย การโจมตีเซโรลี่นะครับผม ราชินีน้ำแข็งนะครับ ในนี้ก็เห็นมันจะมีตรงนี้หนึ่งอันนะ ที่เป็นไข่ของแฟนซีนะครับ ไข่ของอีเตอร์นี่แหละ แล้วก็เร่งครับ นี่จะเป็นรางวัลนะครับผม แล้วก็หีบครับผม อันนี้เป็นสีม่วงเลยนะ ก็ถือว่าคุ้มแหละ แล้วก็เป็นของฐานม้าครับ เออ เหมือนจะมีฐานราบด้วยนะ ใช่ไหม เออ ไม่ใช่ครับ เป็นของฐานม้าหมดใช่ไหมเนี่ย แค่เป็นดาบ หมวก โอเค เป็นของม้านะครับ แล้วก็ดาวครับ อันนี้ก็มีกิจกรรมมาแล้วนะครับ ในเรื่องของอีเตอร์นะครับ นี่ ตรงนี้ผมแนะนำเลยนะว่าว่าคุ้มมากๆนะครับ เห็นไหม ใช้ เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน เพชรนะ ไม่ใช่แบบว่าเติมเจ็ด หรือว่าคุณจะเติมตรงนี้ครับ สามร้อยสี่สิบเก้า นะ แล้วคุณก็จะได้ตรงนี้ที่มันจะคุ้มๆก็จะเป็นตรงนี้ครับ นี่ไข่นะ คุณก็มากดตรงนี้ได้นะครับ คือคุ้มแน่นอนนะ แต่ผมจะไม่เติมครับ ผมจะเก็บเพชรนะครับ เอามาทำการเปิดตรงนี้นะ เพราะว่าตอนนี้เพชรผมแม่งไม่พอนะครับ อันนี้มีแค่ สองพัน นะ อันนี้ก็มีประมาณ สองพัน นะครับ อันนี้ก็มีนิดหน่อยนะฮะ สองร้อย กว่าๆนั่นแหละ คือมันไม่พอตอนนี้ผมก็เลยต้องหาเพชรนะครับ อันนี้ก็กำลังฟาร์มอยู่นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องสนใจตรงนั้นหรอก เรามาดูตรงนี้ครับ กิจกรรมนี้นะครับผม <coughs> ในการเล่นครับ เอ่อ ผมก็ยังงงๆอยู่ว่ามันเล่นยังไงนะ อันนี้ก็มีระดับความยากเหมือนกันนะครับ <coughs> ดูทางด้านของการเล่นนะครับ เหมือนจะมีการจัดอันดับด้วย <coughs> ไม่รู้ทำไมเวลาผมจะมาพูด มันก็จะมีเสมหะมาคอยติดคอ หรือว่าผมก็ไม่เข้าใจ เหมือนคนที่ทำได้ดีที่สุดนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบสี่ วินาที วินาทีนะครับทุกคน โดยที่เป็นระดับนรกนะครับ ยากสุดนั่นเอง ของผมเล่นได้สูงสุดแค่ตอนนี้เป็นตรงนี้นะ ผมพยายามที่จะเร่งพลังนะครับ ให้มันได้ประมาณสักสิบล้านในตอนนี้ แต่ก็เหมือนจะยากอยู่ ผมก็เลยต้องมาเล่นอันนี้แทนนะครับ เราก็จะเลือกแบบท้าทายด่วนกับ เอ่อ ท้าทายธรรมดานะครับ ข้อดีของตรงนี้ก็คือถ้าคุณเล่นท้าทายด่วน มันจะมีไอ้นี่ให้คุณด้วยโบนัสนะครับ เป็นตำราเลเวลหกนะครับ สองหมื่น อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะ ก็กดเลยนะครับ อุ้ยสิบสองเหรอ สิบสองผู้เล่นคือเล่นยังไงวะกูยังไม่เคยเล่นเลย ผู้เล่นสิบสองคน โอเคมาแล้วหนึ่งนะครับ เซิร์ฟ สามศูนย์สองห้าครับ รอต่อไปนะก่อนที่เราไปรอครับเราก็จะ ทำการดูกติกา แม้เขาก็จะมีกติกาคุณก็สามารถไปดูได้นะครับผมในการเล่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อความเสียหายต่างๆนะครับของ skill นั่นเองนะครับของพรีด้านั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการสอนนะครับในการลากต่างๆนะ ส่วนตรงนี้ครับรางวัลนะครับนี่รางวัล รางวัลนะ โอ้ยสิบสองคนเล่นยังไงวะเนี่ย <coughs> เราจะเป็นแท้งไปนะครับ รอต่อไป คนสุดท้ายครับ สองคนที่ยังไม่กด เอ่อ โอเครอต่อไปครับ มาดู ทางด้านของ รางวัลตรงนี้ใช่ไหมที่เราต้องเอามาขึ้นอ่ะ โอ้โห กดสิครับ <coughs> สงสัยรอนานจนแม่งแบบ อันนี้ไปแล้วอะแบบเออกูรอจนกู ลืมไปแล้วว่ากูกดรออะไรไว้ แล้วแม่งก็ปล่อยยาวนะครับมันก็ไม่กด เพราะแม่งก็เผลอลืมไง
Queen by title, but in deeds, a king.
เลือดหกแสนนะครับทุกคน ไปเลยครับเราก็เคลื่อนพล เอ้า แม่งหยุดทำหาอะไรตรงนี้เนี่ย อ๋อนี่ไง
Who calls the Lionheart?
มาครับผม โอ้โหมาปุ๊บก็ วงแดงขึ้นเลยนะครับ skill แรก เจ็บนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะ ย้ายนะครับ โอเค เอาว่าทำไมถึงย้ายเพราะว่าฝั่งนี้มันมีแท้งอยู่แล้วสองไง เวลาเรากดใช้ skill อันนี้ครับเป็นการยั่วยุนะครับมันจะหันมาตีเราแทนนะ นี่เลย อุ้ยลดรัวๆสิบสองคนนะในการใช้ตี ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ตีได้สามครั้งนะครับ ครั้งละสามสิบก็
Je veux juste récupérer ce qui m'appartient.
นั่นแหละ โอ้โห ไม่ติดอันดับนะครับ นี่สิ่งที่ได้นะครับก็คือตั๋วตรงนี้นะครับผม versus Celery นะ ได้สิบอัน ได้สิบ ได้เท่ากันหมดนะครับ สิ่งที่เราได้มาก็คือแค่ตรงนี้นะ รางวัลพิเศษนั่นเอง ต่อเลยนะครับ นี่ก็คือการขึ้นรางวัลนะครับทุกคน คุณก็กดไปเหมือนมันจะสุ่มนะครับ แล้วคุณก็จะได้พวกนี้นั่นแหละนะครับผม สิ่งที่ดีๆก็จะมีนี่ครับ กล่องม่วงสองนะครับ วัสดุแล้วก็เป็นชุดนะครับ สาม ดาวสองครับ แล้วก็เร่งแปดชั่วโมงสองอัน ไข่ครับ สามลูก ไข่สามลูกสี่ก็สิบสองนะครับผม ไปครับต่อเลย คือมันจะขึ้นได้ทุกๆหนึ่งวันมันจะรีเซ็ตนะ ถ้าผม ถ้าผมคิดไม่ผิด อีกสิบห้านาทีเราก็ค่อยไปดูนะครับ นี่ สิบสี่เม็ดสิบห้านาทีก็แสดงว่าตกอยู่ประมาณสักหนึ่งเม็ด เอ่อ นาทีสิบกว่านิดๆนะครับ มาแล้วมาแล้ว พร้อมครับ พร้อม โอเค เปิดเลยครับ
A queen by title, but in deeds a king.
ไป
Onto the breach!
ผมว่าค่อนข้างจะได้เปรียบนะ ผมก็ค่อนข้างจะวิ่งเร็วพอสมควรนะครับ เห็นไหมว่าผมวิ่งเร็วมากเลยนะ นี่เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบนะจ๊ะ ปึ๊บตีเข้าไป ตีเข้าไป อันนี้มันง่ายตรงที่ว่ามันมีแค่แบบว่าตัวเดียวไง แล้ว skill ก็เหมือนเดิม ไม่เหมือนที่มันมาเป็นของ เอ่อ อะไรอะที่มันมาแล้วมีหกตัวนะครับ โอ้โห อันนั้นเล่นยากนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะเอาธนู อุ้ย เจียงคิดคาน เชี่ย ในนี้ดีก็มีเจียงคิดขานนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาอัพถึงไหนแล้วนะ เจียงคิดขาน ดีจัดนะคนนี้ กดดูไม่ได้นะโอ้ยนี่เพิ่งมา โอ้โห ตายแล้วนะครับ คนนี้เขาเพิ่งจะมา ตีไป เรื่อยๆนะครับ โอ้ยตอนนี้ผม อันนี้เยอะสุดเลยนะทหาร ใช่ไหมไม่ใช่ทหารนี่ เรียบร้อยตาย เอ้า โอ้ยังไม่ตาย ตายแล้วตายแล้ว กดใช้แม่งก็ออกมาไม่ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ตีไม่ได้เขาก็ออกมาไม่ได้นะ รอครับใกล้จะแตกละถ้าเราตี คนเถื่อนหมดก็น่าจะแตกนะ คือดูดูแม่งตีเราได้แต่เราตีแม่งไม่ได้นะจำไว้ทุกคน เราตีมันไม่ได้แต่มันตีเราได้นี่ผมก็แปลกใจนะ แตกยัง แตกยัง แตกนะครับ แตกยัง โอ้ยเหลืออีกตั้งหนึ่งเซตเลยเหรอ แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว รีบจบเกมครับรีบจบเกม เรียบร้อยครับ สวยงาม ปิง เอ้ยยา สุดยอด สวยงามจริงๆ โอเค รอบสุดท้ายนะครับ ที่เราจะตีกับเขา
The fanciest robes in the world are only half as handsome as a military uniform.
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนก่อน เอ่อถ้าเรา ยังคงอยู่ตรงนี้เราจะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ
Queen by title, but in deeds.
ไปครับ ถ้าเรายังอยู่ในบ้านนะครับ เราจะยังคงสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องกังวลนะว่าต้องเปลี่ยนแต่ข้างนอกนะครับ นี่เราก็จะวิ่งเร็วขึ้น เปิดเลยครับ เปิดกันได้เปรียบ โอ้ย ใช้ห้าเลยนะ โอ้โห คูณการรักษาอย่างดี ดูครับ เด้งเอา เด้งเอานะ นี่ ใช้ทุกอย่างครับผม มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ อย่าให้เหลือ อย่าให้ยั้งนะ เน้นจบเร็วๆนะครับ คือมันยังคงง่ายอยู่นะ เพราะว่า ตรงนี้นะครับ เห็นไหมว่าเวลาแม่งให้มาโคตรเยอะเลย นี่ เรียบร้อยครับ สวยงาม
藤原秀衡の王
ชนะไปนะครับ
来
ครบถ้วนนะครับผมทั้งสามรอบของเรา แล้วมาดูครับการขึ้นรางวัลนี่คือสิ่งที่เราต้องขึ้นรางวัลแล้วก็อันนี้คือการรีนะครับก็คือ หนึ่งคะแนนฟื้นฟูใน <laughs> ฟื้นฟูหนึ่งคะแนนนะครับใน เก้าร้อย วินาที เอ่อใช้เวลาเท่าไหร่เก้าร้อยวินาทีเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับประมาณห้านาทีหกนาที อาจจะใช่นะผมก็เดาๆสิ่งต่อมาครับ นี่ครับผม เต็ม นะใช้เวลายี่สิบสองก็คือประมาณสักวันหนึ่งนั่นแหละนะครับทุกคน ส่วนอีกตรงนี้เราก็ใช้ต่อไม่ได้แล้ว ก็ทำได้แค่เก็บนะครับ เก็บไว้ใช้รอบต่อไปนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเอง ไหนมาดูการขึ้นรางวัลนะครับใช้สามสิบตั๋ว ขึ้นได้ครั้งละหนึ่งนะครับหนึ่งตั๋วก็เปิดได้หนึ่งครั้งนะถ้าผมจะไม่ผิดหรือเปล่า เปิดปั๊บ ใช่นะหนึ่งตั๋วเปิดได้หนึ่งครั้งนะครับเห็นไหม นี่คือสิ่งที่เราได้มานะครับผมก็ได้มาครบแล้วสองอันอันนี้ก็ได้มาครบสี่อันนะ อื่นๆนะครับก็ เหลือสามสิบหกก็น่าจะอีกวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือได้ครบในวันพรุ่งนี้ก็คือจบเลยนะอีกประมาณสักสองวันนะ เหมือนเขาจะมี reset อยู่นะครับถ้าผมดูไม่ผิดอะนะดูยังไงวะเนี่ย นี่คือเวลานะครับ นี่ เออไม่เชิงว่า reset เอาง่ายๆก็คือมันก็เหมือนกับการ reset นั่นแหละนะครับเพราะว่าเราต้องรอตรงนี้ใช่ไหม ก็คือหนึ่งวันอะมันถึงจะเต็มอีกไง นั่นแหละครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ดูนะ ดูเอาไว้ครับแล้วกิจกรรมต่อมาที่เราต้องเจอก็ อันนี้จบแล้วนะครับกิจกรรมนี้ก็ผมเล่นจนครบแล้วนะครับโคตรเบื่อเลยสำหรับกิจกรรมนี้นะบอกไว้ก่อน ไม่ไหวขี้เกียจจะเล่นมากนะอันนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับอีกประมาณพรุ่งนี้ก็คือรับภารกิจหมดก็คือจบนะครับ ก็จะหมดในอีกสามวันนะครับสำหรับภารกิจนี้อันนี้ก็วันที่ห้านะครับผมยังไม่ได้ไปตีใครที่ไหนเลยนะ อันนี้ก็มาครับผม เราก็แค่ลงทะเบียนนะครับอันนี้ เราไม่เกี่ยวแล้วนะครับส่วนนี้นะ อื่นๆนะ ก็เหลือแค่ตรงนี้นะครับล็อกอินแล้วก็เก็บทรัพยากรนะครับแล้วก็เทคโนโลยีนะครับพลังของเทคโนโลยีนั่นเองนะ หมดทุกอย่างครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับกิจกรรมที่จะมาครั้งต่อไปคือปกป้องเสบียงนะครับอันนี้ก็ คือจู่โจมคนเถื่อน รางวัลอีกแล้วนะครับโอ้ยอันนี้เหมือนจะมายาวนานประมาณสักเจ็ดวันเหมือนเดิมนะครับนี่อีกหกวันสิบหกชั่วโมง ก็น่าจะทันอันนี้หนึ่งวันนะครับอันนี้อาจจะมาแค่หนึ่งวัน เป็นไปได้นะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมก็จะขอตัว ไปทำการเก็บรวบรวมเพชรก่อนนะครับเพื่อที่จะมา เปิดใน วันสุดท้ายนั่นเองนะครับ ผมจะต้องรวบรวมเพชรให้ได้
Loyalty. My men are fearless.
เจ็ดพัน เออเดี๋ยว ไปไหนละ
What can I do for you?
ผมจะต้องนะครับ เก็บรวบรวมเพชรให้ได้นะครับ ทั้งหมด เจ็ดพัน นั่นเองนะครับผมสำหรับการเก็บของเราก็วิธีการ ง่ายๆครับคุณก็
The Legion awaits your command.
เอาทหารมาให้การบรรทุกเนี่ยมันมากกว่าที่เราจะต้องใช้นะครับ เห็นไหมผมก็บันทึกไปสามร้อยนะ
My men are fearless.
โหนี่เกิดใหม่แล้วเหรอ มันเกิดใหม่อ่ะ นั่นแหละนะครับ คุณก็ให้มันมากกว่า ถามว่าทำไมคุณต้องให้มันมากกว่า เพราะว่าอย่างนี้ครับ ผมก็ต้อง คุณต้องเช็คด้วยนะว่ามันใกล้จะหมดเท่าไหร่ แนะนำในการเช็คที่ง่ายที่สุดก็คือดูจากตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะรวมทั้งหมดนะครับในการเก็บให้เสร็จ แต่ว่าตรงนี้มันจะรวมแค่หนึ่งเม็ดนะครับ ในการเก็บต่อหนึ่งเม็ดนะ ดูนะครับ เวลามันหมดปุ๊บ ผม คุณจะคิดว่ามันต้องกลับแล้วใช่ไหม ไม่จริงนะครับ นี่ มันก็จะขึ้นให้อีก เห็นไหม แต่ถ้าคุณดูตรงนี้ครับ กดดูเลย มันก็จะรวมให้หมดเลยว่าเหลือเท่าไหร่ มันถึงจะเก็บทั้งหมดนะครับ คุณก็ดูเสร็จ คุณก็อย่าลืมหาเพชรรอนะครับ หาเพชรรอนี่ เราก็มีเพชรที่เราจะต้องเก็บแล้ว เมื่อเราเก็บตรงนี้เสร็จครับ เราก็กดลากมาเลย ลากมาใส่ตรงนี้ครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอากลับบ้านนะ ยังไม่ต้องเอากลับบ้านนะครับ เพราะว่ามันจะเสียเวลา ใช่ไหมอ่า สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ โอเคครับผม ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลให้กับคุณได้นะครับผม ใครที่มาฝึกเล่นเกมนี้ใหม่ๆนะครับ เจอกันได้ที่ สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ เซิร์ฟ อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟบนๆแล้วนะครับ สำหรับเซิร์ฟล่างๆก็เขาตีกันไปถึง K ไหนแล้วไม่รู้เหมือนกันนะ เกียรติยศต่างๆก็อาจจะเยอะแหละ ของเรากำลังจะเริ่มเข้าสู่ เค หนึ่ง นะครับ อีกประมาณสัก เอ่อ อาจจะ สิบห้า วันหรือนานกว่านั้นนะครับ ประมาณสักเดือนหนึ่ง ผมเดาไว้นะ เพราะว่าตอนเนี้ยเราเล่นกันมาเดือนหนึ่งแล้ว ตัดไป สามสิบ วันนะครับ เพราะว่าไอ้ สามสิบ วันตรง ตรงเนี้ย มันอยู่เซิร์ฟเก่านะ ของเซิร์ฟเก่านะครับ แต่ว่าตรงเนี้ย สามสิบ วันที่ผมเพิ่งมาเล่นตรงเนี้ย แค่เดือนเดียวอยู่นะครับ ก็คือมันเพิ่ง นั่นแหละ ตามนั้นเลย เฉียบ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  นี่มีแล้ว สิบห้า กล่อง แต่มันยังไม่พอ มันยังไม่พอนะครับ สำหรับ สิบห้า กล่อง เราต้องใส่ เออ เราต้องใช้ สามสิบ นะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับผม แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาด จริงๆผมพยายามที่จะอัพคลิปให้มันรัวๆลงไปนะครับ ผมเน้นลงคลิปไว้ก่อนตอนเนี้ย ผม ตัดคลิปไม่เป็นนะครับ ทุกคนจำไว้นะ ผมตัดคลิปไม่เก่งนะครับ นั่นแหละคือปัญหาว่าทำไม ผมถึงอัดแล้วก็ลงแม่งไปเลย ผมแค่ทำเป็นหน้าปกคลิปเฉยๆนะครับ จริงๆผมมีเป็น intro ของผมอยู่นะครับ แต่ว่าผมอยากจะเปลี่ยน intro ใหม่แล้ว แล้วผมก็ยังไม่ได้ทำเลย คือกว่าผมจะได้ intro ใหม่ของผมเนี่ยแม่งก็ค่อนข้างจะนานนะครับผม โอเคตามนั้นแหละนะครับ บ๊ายบาย ไปเลยครับ รออะไร